สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า แอคชั่นใดของคุณที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่ deck ที่ 1 ใน topic ที่ว่า แอคชั่นใดของคุณที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะ เรามาดูกัน แอคชั่นใดของคุณ ที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะ นะคนที่เขา จะสติแตกกับคุณเนี่ยก็เป็นคนที่เขาค่อนข้างที่จะ รู้สึกดีต่อคุณนะคะดีต่อคุณแบบที่เรียกว่านะอยากที่จะเป็นตัวเลือกของคุณนะในความรักของคุณนะคะ ซึ่งนะเขาก็อาจจะมาขอโอกาสนะคะ หรือกำลังตามจีบคุณอยู่ก็ได้นะ action ของคุณที่ทำให้เขาสติแตกก็คือนะคุณอาจจะเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนนะคะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นด้วยนะไม่ใช่เขาคนเดียวนะคะซึ่งมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่านะเขาก็ ไม่รู้ว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่านะคะนะคุณจะให้ค่าเขามากเพียงใดนะให้ค่าเขา แบบที่เรียกว่าจะได้เป็นคู่ของคุณไหมนะคะนะเขาก็มโนไปต่างๆนานานะแล้วก็นะ action ที่คุณทำให้คนอื่นก็เข้าหาเข้าถึงตัวคุณได้นะนั่นแหละนะทำให้เขาสติแตกเลยทีเดียวนะคะ เขาพยายามที่จะเก็บซ่อนอารมณ์เอาไว้นะแต่ บางทีนะมันก็นะเกินกว่าที่เขาจะเก็บซ่อนเอาไว้ได้นะด้วยความว่าเขาก็เป็นคนที่มโนเก่งด้วยนะคะคิดมากคิดมานะเขาก็กลัวว่าคุณจะเปิดโอกาสให้กับคนอื่นหรือคุณอาจจะมีช้อยส์เลือกนะมีหลายคนนะแล้วก็ จะเลือกใครก็ได้นะแต่นะเขาอาจจะมองว่าความหวังของเขานะที่คุณจะเลือกเขามันอาจจะน้อยนะคะมันก็ทำให้เขาค่อนข้างที่จะสติแตกเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ตัวคุณนะคะก็นะไม่ใช่ว่าจะอะไรยังไงกับใครนะแต่นะเขาก็อาจจะคิดไปเองนะคะนะคิดมากคิดมาจนกระทั่งถ้าคุณรู้นะคุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคนคนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะนะเมื่อเบื่อเมื่อเซ็งแล้วก็นะอยากจะหลีกลี่หนีเข้าไปซะให้ไกลเลยนะคะแต่ว่านะยังไงซะมันก็ต้องอาจจะต้องพบปะเจอกันอีกยาวอีกนานอีกไกลนะคะนะซึ่งตัวคุณนะคะก็อาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะอยู่คนเดียวด้วยนะไม่ได้มีใครหรอกนะไม่ได้อยากที่จะมีใครมาเป็นคู่นะคะนะซึ่งคนที่เขามาคิดกับคุณแบบนี้นะก็ทำให้คุณค่อนข้างที่จะอยากที่จะปลีกวิเวกไปเลยนะคะนะอยากที่จะไปอยู่คนเดียวนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำให้คุณประหลาดใจด้วยนะที่มีคนมาคิดลึกซึ้งกับคุณแบบนี้นะคะนะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอัธยาศัยไมตรีดีนะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะก็เลยให้โอกาสกับทุกๆคนนั่นแหละนะคะใครที่เขาอาจจะมีเรื่องหนักอกหนักใจคุณก็อาจจะเป็นสายฮีลลิ่งด้วยนะแต่มันมีคนที่คิดมากคิดมายคิดเกินกับคุณแบบนั้นนะไพ่ก็เลยออกมาบอกคุณว่าก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายนะเพราะว่ามันก็ไปห้ามความคิดของใครไม่ได้นะคะก็ให้คุณ ทำตามที่คุณเคยทำมานะเป็นสาย healing ยังไงนะคะก็เป็นแบบนั้นนะคุณทำให้คนอื่นเขาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะนะคำพูดของคุณนะหรือว่า action การกระทำของคุณมันดีต่อใจคนอื่นนะแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเขาไปต่อได้นะในเรื่องของอะไรก็ตามที่เขามีปัญหาติดขัดอยู่นะคะคุณมีประโยชน์มากกว่านะมากกว่าที่คุณจะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็เลิกที่จะทำแบบนั้นนะคะนะ ซึ่งนะถ้าคนคนนี้เขารู้สึกกับคุณมากๆจนกระทั่งเขาสติแตกแบบนั้นนะคุณก็อาจจะเป็นสายฮีลลิ่ง กับเขาได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ก็อาจจะน้อยๆหน่อยนะกับเขานะคะนะเดี๋ยวเขาจะคิดมากคิดมาคิดไปไกลอีกนะคะนะเดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาอีกนะคะซึ่งคุณเองคุณก็จะมีวิธีการของคุณนั่นแหละนะที่จะเยียวยาจิตใจของผู้คนนะแต่คนคนนี้ก็อาจจะต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าถ้านะคุณเยียวยาเขามากไปนะเขาก็อาจจะคิดลึกว่าคุณก็มีใจให้กับเขานะคะดังนั้นก็ต้องเอาตัวให้รอดด้วยนะคะนะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่2ใน topic ที่ว่า action ใดของคุณ ที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะเรามาดูกัน แอคชั่นใดของคุณ ที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะ แอคชั่นนั้นก็คือการที่คุณเอาจริงนะจบเป็นจบ เจ็บเป็นเจ็บแบบนั้นเลยนะคะ นะก็อาจจะเนื่องมาจากว่านะคุณก็อาจจะ อยู่แบบนี้มานานแล้วนะบนความ ที่ต้องแบกอะไรหนักๆเอาไว้นะคะนะแล้วคุณต้องการที่จะปลดล็อกตัวเองนะดังนั้นนะคุณรู้คุณเห็นคุณประจักษ์แจ้งแล้วนะในสัจธรรมของชีวิตนะคะแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าอนาคตคุณจะทำยังไงนะจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไงนะคะนะไม่เย็นแล้วนะคะตอนนี้ก็คือจบเป็นจบเลยนะแอคชั่นนี้นี่แหละนะคะที่ต้องการที่จะจบนี่แหละนะมันทำให้คู่กรณีของคุณเนี่ยเขาสติแตกนะเขารู้ว่าคุณทำจริงคุณเอาจริงแน่นอนนะแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนความคิดคุณได้นะถ้าคุณบอกว่าไม่ก็คือไม่ say no ก็คือ say no เลยนะคะนะแล้วคุณก็ไม่ฟังใครทั้งสิ้นนะคะนะจะตั้งกำแพงกับทุกๆคนเลยนะเพราะว่าคุณก็อาจจะสุดมาแล้วนะคะสู้ทน แบบที่เรียกว่านะมันสุดของคุณแล้วนะคะตัวคุณเองนะคุณก็อยากที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆแล้วนะดังนั้นนะคะคุณเอาจริงแน่นอนนะคะก็คือจบเป็นจบนะตัดเป็นตัดเลยนะแอคชั่นนี้นี่แหละนะคะที่ทำให้คนที่เขาจะถูกตัดจบไปเนี่ยเขาสติแตกเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คนที่คุณจะตัดจบนะหรือสถานการณ์นะที่คุณอยากจะตัดจบแล้วนะคะ นะคุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่ อะไรอะไรที่มันดีขึ้นก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะนะคุณอาจจะมีความสุขกับการที่ได้อยู่คนเดียวนะชีวิตคุณก็จะสงบสุขขึ้นนะคะนะถ้าคุณมีเป้าหมายใหม่นะมีจุดมุ่งหมายใหม่ นะมันก็สามารถที่จะบรรลุผลนะบรรลุความสำเร็จได้ด้วยนะคะนะ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่นะคะก็ถ้ามีที่ปรึกษาก็จะดีนะคะนะที่ปรึกษาที่ดีที่เขามีประสบการณ์สูงนะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากเขาก็สามารถจะบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกับคุณได้นะก่อนที่คุณจะตัดจบนะก่อนที่คุณจะเดินจากไปจากสถานการณ์หรือจากความสัมพันธ์นั้นนะคะนะยิ่งถ้า มีความสัมพันธ์ที่มันได้ลงหลักปักฐานกันไปแล้วนะคะก็อาจจะต้องปรึกษากับกูรูกับผู้รู้หน่อยนะคะนะหรือคนที่คุณไว้วางใจนะผู้ใหญ่ใจดีนะใครก็ตามที่เอื้ออาทรต่อคุณนะคะก่อนที่จะเดินทางไปในเส้นทางชีวิตใหม่นะซึ่งไพ่ออกมาบอกคุณว่าก็ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะคะนะการอยากที่จะเอาชนะหรือใช้อารมณ์นะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจนะคะนะคุณอาจจะต้องปลีกวิเวกไปอยู่ในที่ที่ไม่มีอะไรมารบกวนก่อนนะคะเพราะว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนชีวิตเลยนะเปลี่ยนเส้นทางเดินชีวิตนะคะนะซึ่งถ้าคุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วนะคะก็ ค่อยจะ action นะค่อยจะปฏิบัตินะแต่ถ้า ยังนะคะถ้าคุณยังก็ยังไม่รู้นะว่าหนทางข้างหน้านะจะมีอะไรจะทำยังไงจะอะไรนะก็อาจจะต้องปรึกษากับผู้รู้นะปรึกษากับคนที่จะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำคุณได้นะคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาก่อนก็จะดีนะคะอย่าเพิ่ง หัวร้อนใจร้อนอย่าเพิ่งวู่วามนะคะนะเพราะว่าถ้ายิ่งได้ลงหลักปักฐานกันมาแล้วนะมันก็อาจจะมีผลอะไรที่ตามมามากมายเหมือนกันแต่ถ้ามันสุดแล้วนะคะนะทุกอย่างนะคุณเตรียมพร้อมมาเต็มที่แล้วนะก็อยู่ที่อำนาจในการตัดสินใจของคุณเลยนะที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เลือกทางเดินชีวิตใหม่แบบไหนของคุณนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่3ใน topic ที่ว่า action ใดของคุณ ที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะ เรามาดูกัน Action ใดของคุณที่ทำให้คนอื่นสติแตกนะคะ คนที่เขาจะสติแตกนะ เมื่อเห็น action ของคุณก็ น่าจะเป็นคนที่เขา เข้ามาจีบคุณนะคะนะอยากที่จะเป็นคู่รักคนรักกับคุณ นะแต่ว่าเขาอาจจะมองเห็นนะว่าคุณ มีกำแพงสูงนะคะตั้งกำแพงสูงกับเขามากๆนะบทจะพูดจะจากับเขาก็อาจจะมีคำพูดที่เชื่อเฉือนนะคะเป็นคนค่อนข้างที่จะยากๆหน่อยนะ ก็จะแสดงออกแบบยากๆนะคะ action เหล่านี้นี่แหละนะที่ทำให้คนคนนั้นนะเขาเกิดอาการสติแตกนะคะนะเพราะเขาเป็นคนคิดมากนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากคิดหมายแล้วก็เป็นคนที่ อยากที่จะ ลงเอยอยากที่จะสมหวังกับคุณนะก็ไม่อยากที่จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรใดๆนะคะอยากที่จะให้คุณเซเยสแบบง่ายๆนะแต่เมื่อคุณไม่ใช่เป็นคนง่ายนะคะดังนั้นนะเขาก็เลย มองว่าทุกสิ่งที่คุณ action นะมันกลายเป็นอุปสรรคปัญหาของเขาไปซะหมดเลยนะทำให้เขาสติแตกเลยทีเดียวนะคะนะ ทั้งคำพูดคำจาทั้งการ ที่คุณอาจจะหัวร้อนใจร้อนใส่เขานะคะนะทำให้เขาต้องแบกเอาไว้แบบหนักมากๆนะรู้สึกว่านะมันเป็นอุปสรรคที่มันทิ่มแทงเขานะที่เขารู้สึก ได้เลยว่ามันช่างจะมีความทุกข์มากๆนะคะมันช่างจะเจ็บปวดช่างจะเจ็บช้ำมากๆนะสิ่งที่คุณ action ต่อเขานะคะตัวคุณเองคุณก็อาจจะรู้แหละนะว่าคนนี้นะเขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณนะคุณก็เลยต้อง action แบบนั้นออกไปนะเพราะว่าคุณก็ไม่ได้คิดแบบเขานะคะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแบบนั้นด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า คุณอาจจะทำให้เขาเสียใจนะคะทำให้เขาช้ำใจนะ แล้วก็อาจจะทำให้เขาเกิดอาการ ท้อนะคะเกิดอาการเซ็งเกิดอาการเบื่อหน่ายนะเพราะว่าคุณก็ช่างจะยากซะเหลือเกินนะคะเหลืออีกนิดเดียวนะจะบวกกันแล้วนะคะซึ่งเขาก็รู้สึก ไม่ได้อยากที่จะให้มันเป็นแบบนั้นนะเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณนะคะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้คิดกับเขาแบบนั้นด้วยนะซึ่งมันก็อาจจะไปคนละแนวคนละทางนะคะนะไพ่ออกมาบอกคุณว่านะยังไงซะนะคะก็ นะไม่ต้องไปเชือดเฉือนไปฟาดฟันเขาขนาดนั้นนะคะนะเขาอาจจะเป็นคนในองค์กรเดียวกันกับคุณนะต้องอยู่กันไปแบบยาวๆนานๆนะหรือคนที่คุณเห็นหน้าเห็นตากันอยู่นี่แหละนะคุณ action ขนาดนั้นแล้วนะเขาก็แหยงแล้วเขาก็กลัวแล้วนะคะไม่ต้องถึงกับขนาดไปบวกไป fight กับเขานะคะนะเพราะว่าอนาคตก็ต้องยังอยู่ด้วยกันอีกนะคะนะก็ สิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณเบื่อนะทำให้คุณเซ็งนะแต่ก็มันต้องอยู่ด้วยกันนะคะดังนั้นก็ให้คุณมองเขาในด้านดีนะคะมองสิ่งที่ดีๆในตัวเขานะหาให้เจอนะคะแล้วก็ นะมันจะได้ทำให้คุณทุเลาเบาบางลงนะในการที่คุณไม่ชอบเขาแบบนั้นนะคะนะเพราะว่านะยิ่งคุณรู้สึกไม่ดีกับเขาคุณก็ยิ่งจะมีความพยายามนะที่จะทำยังไงให้เขาไปให้ไกลนะคะทำยังไงให้เขาเจ็บนะเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับคุณนะไพ่ออกมาบอกคุณว่านิ่งๆเฉยๆก็ได้นะคะแค่เขาเห็นคุณเขาก็แหยงเขาก็หวาดแล้วนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกดีกับคุณขนาดไหนแต่ action ของคุณมันช่างจะรุนแรงนะคะนะถึงยังไงก็ตามนะก็ จะทำยังไงให้มันได้อยู่กันแบบสงบสุขนะคะก็คือคุณอาจจะนิ่งๆเอาไว้ก่อนนะคะนะ action ที่แสดงที่ผ่านมาก็มันก็ทำให้เขารู้แล้วแหละนะคะนะแต่จะทำยังไงให้ตัวคุณเองนะก็ไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมกับเขามากมายนะคะก็ แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนะคะก็นิ่งๆนะแล้วก็มองให้เห็นความดีของเขานะแล้วมันก็จะนิ่งได้มันจะสงบได้นะไม่ไปอะไรกับเขามากมายนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ